อืมมื้อนี้สิแกงผักขี้เหล็กสู่กินเด้อ เตรียมเครื่องไว้แล้ว ใส่หนังหมูใส่ ใส่ ปลาหมึก น้ำยานาง พวกหอมกระเทียม ผัก ไว้ใส่ เนี่ย เดี๋ยวสิมาแกงแซ่บๆสู่กินเด้อมื้อนี้ มื้อนี้สิแกงผักขี้เหล็กแซ่บๆสู่กิน เดี๋ยวตำพริกใส่ก่อน เนี่ยผักเคียงเคียงก็ใส่ผักซี่บัดนี้ใส่ผักซี่แล้วก็แล้ว อ่าใส่ลงไปเลย สูตรใครก็สูตรใครผู้ใดมักอิหยังก็ใส่ไปเลยผัก ต่างๆอันนี้วัตถุดิบ มีส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้ อืม กดเลยหอมหอม ก็สิได้นะปิดได้แล้วบัดนี้ เตรียมตักไปจีนกับข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้สวัสดีค่ะพี่น้องมามากิน กินข้าวเที่ยงกับแกงผักขี้เหล็กแกงแล้วใหม่ๆเมื่อกี้นี่มากินตอนข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยเมื่อกี้นี่เห็นบ่ ร้อนๆร้อนอีหลี แซ่บปานหยังบัดนี้บักเขียบ ผลไม้ตามฤดูกาลเฮา กับผักขี้เหล็กกับ อันนี้คือปลาร้าบอง <laughs> มาแซ่บๆนำกันค่ะ แกงใหม่ๆมากิน แกงใส่หนังหมูนี่ กินยั่ว กินยั่วพ่อแม่พี่น้องอีกก่อน <laughs> นี่ มาเด้อ ไปท่านได้กินข้าวเที่ยง ข้าวฮ้อนๆ แกงผักขี้เหล็กแซ่บๆ แกงผักขี้เหล็กก็เป็นยาระบายชนิดหนึ่ง กินหลายก็บ่ได้เด้อ ท้องเสียเด้อจ้า โดยเฉพาะช่วง ช่วงหน้าฝน เพราะมันสิสารเฮ็ดให้กินแล้วมันเป็นยาระบายระบาย คนกินหลายก็สิท้องเสีย มันก็ต้ม ต้มออกดีๆซะก่อน จั่งเอามาแกง ข้าวก็ฮ้อนอีหลี แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย จั่งสิบอกแหละคันข้าวฮ้อนๆแนวกินก็แซ่บเด้มื้อนี้ จกบ่วางพู้นล่ะ อืม อาหารพวกนี้มันเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของอีสานเรา แกงลาวๆ แต่ภาคกลางเขาเจ้าจะแกงใส่กะทิ แต่บ้านเราก็จะแกงธรรมดาน่ะ ใส่ยะนางใส่ปลาร้า ถ้าผู้ใดมีแคบหมูก็ใส่แคบหมูได้ค่ะ มันก็เฮ็ดให้แซ่บอีกแบบหนึ่ง นี่แหละ ไปกินอาหารพื้นบ้านเราก็อยู่ได้โดน <laughs> กินแซ่บกินนัว กินผัดๆทอดๆบ่แล้วบ่แล้วครับ กินลาวๆเรานี่แหละ ลุยจั่งซี้หลมจั่งแซ่บ จั่งซั้นล่ะค่ะ ก็สิกินต่อเด้อเนี่ย ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้อง <laughs> ขอกินต่อค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ